สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Star New เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายลูก้าฟันเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ๋ยก็มาอยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะอาทุนจองมื้นนะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่เบ็ดหนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ กัดซื้อโบนัสที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม อากาบะเลนเก็บอันแมวหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีย่ำเซาเนาะครับเนาะอ่ะครับผมก็มาอยู่กับค่ายมาใหม่อีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> เหรียญบ่เคยซ้ำกันจักเทียติ อ่ะไปกันเรื่อยๆครับผมกับเก็บอันแมวน้อยนะครับผมนะมาแล้วมาแล้วนะครับแปะเข้าไปนะครับ แตกแบบพัวๆเพี้ยๆนะครับแล้วก็เสียงเหียบเหียบแห้งๆน้อยๆนะครับผมนะ <laughs> เสียงเหียบๆน้อยๆ <laughs> เอาเอาแมวน้อยนะครับแสดงอภินิหารให้เบิ่งเนี่ยนะ แมวน้อยแมวน้อยโอ้ย ถ้าทรงแบบนี้อย่าบอกนะว่าจบเจ็ดร้อยแปดสิบ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับปักเข้าไปนะครับปิดต่อมีเตียนไม่เอ่ยได้อยู่กับพี่น้องปักเข้าไปนะครับมาขอบูตอนเนียนเน้นๆได้อยู่กับแปะมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย โอ้ยรางวัลไงโบมาเลยนะครับผมนะมีแต่รางวัลป๊บๆเป๊ะๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดแรกก็เฮียกหมันดีเลยนะครับผมนะเจ๊งนะครับผม เปิดแรกก็เกลือเน้นๆไปหนึ่งทีนะครับเมียวหน่อยเกลือ <laughs> อ่ะมันต้องซ้ำไก่เหงาพี่น้องอีกเจ็ดพันห้า ไปครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมันเจ๊งเกมแมวหน่อยนะครับผมเกมอันสวีทโบนัซ่าเนี่ยก็พอได้คามาม่านะครับผมนะ อันสมุดหนังสืออียิปต์เนี่ยก็ได้หลายเติบอยู่ด้วยนะครับผม แตกอักเสบนะครับ แตกอักเสบแล้วเสียงเจ้าของไอ้คอเจ้าของอักเสบเนาะ <laughs> แตกอักเสบนะครับ ลำคออักเสบลำคอข่อยเนี่ยอักเสบ เอาไม่ที่สองอย่าบอกว่าเกียร์อีกเด้อ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กับแพะโอ้ยนอเหือ เฮ้ยได้อยู่แพะเอาแล้วไงมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย ได้อยู่แปะเอาได้อยู่นะครับพี่น้อง แปะโอ้ยนอ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมรางวัลน้อยๆแตกนะครับผมเอาบางทีกับรางวัลก้อนตัวนะครับผม เอาเลือกเอาใช้หน่อยไว้เฮ้ยนะครับผม รางวัลก้อนตัวไว้เฮ้ย <laughs> เฮ้ยได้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 บางทีก็เอฟกันสิครับนี่นี่นี่บางตอนเนี่ยพี่น้องว่าเอฟกันสิครับผมหมายแล้วก็บังเข้าไปเฮ้ยไม้นี้แตกเฮ้ยไม้นี้แตกเรียบร้อยเลยนะครับผมนะรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มมาจนได้นะครับผมนะ เอาบางนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวอืม นี่มันต้องแบบนี้นะครับผม เอาสวมสวม สวมไม้ที่บ่แตกนะครับ สวมไม้บ่แตกค่อยเนี้ย เฮ้ยได้อยู่กับปักเข้าไปนะครับเอาได้ทุนคืนแล้วครับพี่น้องเฮ้ยเด็กๆปักเข้าไปนะครับวายแตกในสายอยู่นะครับปักเข้าไปนะครับมีต่อมีแตนไม่เอ่ยโอ้สันสันสันไปกับปักเข้าไปนะครับบีไม่เอ่ย เว้ยมันจะเหลือมีอะไรนะครับกันเรียบร้อยนะครับผมรางวัลน้อยๆนะครับผม เอาบางนี่กับมีกะกับข้าวครับกับข้าวโอ้ยเสียงข่อยก็เริ่มเปลี่ยนไปทั่วไปทีบแล้วครับพี่น้องเอ้ย เสียงมันเหียบเนาะ <coughs> เฮ้ย free game ใน free game free game ใน free game scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นอึ๊บ โอ้ยเนาะเหือ เอาสอมหลายๆเนี่ยอย่าสอมหน่อยหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยจบขวาลวานะครับผมเอ้าเปิดที่สองก็ยังแตกอยู่นะครับผมนะจบไปที่หมื่นห้านะครับก็สวมไม้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยไม้ที่แล้วมันเกียร์นะครับก็ได้ สามพัน อ่ะใส่ตัวพี่น้อง อีก เจ็ดพันห้าร้อย ไปครับผมอืม อ่ะก็ยังพอ ปบปบเปียได้อยู่นะครับเกมแมวหน่อยก็ได้ <laughs> มามาเน้นๆเน้นๆเน้นๆเฮ้ยบางนี่ก็บังเข้าไปนะครับผมนะ เอาละครับผมทรงมาสวยนะครับผมนะ ทรงสวยทรงสวยนะครับ บอกแล้วนะครับผมนะอย่าให้ได้ห้อยหลวงปู่โดเรมอนณวัดบางสล็อตนะครับผมนะบอกได้เลยนะครับผม มาเทียมาเทีย เฮ้ยได้ยุคุณพี่น้องอืม อุ้ย อ่ะคูณสิบสองอ่ะคูณ อ่ะคูณสิบสี่ว่ายังไงไซงานเนี่ย เออเอาคูณสิบหกไปนะครับ มาบังยังไงเน้นๆ โอ้ยคูณยี่สิบได้ใส่งานมาเนาะได้ใส่งานมาเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวคูณเอาคูณยี่สิบหกใส่งานเนี่ยขวาเน้นๆตึมๆโอ้ยบังตึมๆไหมบังบึ้มบึ้มเบิ่มเบิ่มโอ้ยมีแต่ตัวคูณบริใส่จอยเกลือเน้นๆนะครับพี่น้องเอ้ย เอาไม้ที่สามก็จบไปที่เจ็ดร้อยสี่สิบนะครับน้ำตาแทบจะไหลนะครับไม้นี้นะครับเมียมันเอ้ยเกลือเน้นๆเลยครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนะไม่แตกก็ไม่แตกแล้วกันนะครับก็พอดีกว่านะครับพี่น้องเนาะเสียหน่อยดีกว่าเสียหลายครับพี่น้องเอ้ยก็ขาดทุนไป สามพัน กว่าครับผมก็ต้องยอมนะครับเมียวน้อยบวแตกเลยครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะไปหาจัดหนักเกมใหม่ดีกว่านะครับผมนะแยกย้ายครับผมป้ายป้ายออกข้ามุย